เนี่ย เจอพี่ทองจับหน่อยไม่ได้ถึงกับเยี่ยวแตกเลย ทองทองดูดาวเรืองทำอะไรหนู เร็วๆดูดาวเรืองทำอะไรหนู เห็นไหมหนูดูสิดูสิ หันไปมองหันไปมอง
ครับครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องพลายทองคำนะครับผม
จะไปใส่มันนะ ดูดูดู เอา วันนี้จะมาหาพี่ทองค่ะวันนี้มาหาพี่ทอง ดูทักทายกันก่อนทักทายกันก่อน ทักทายกันก่อน จับแล้วหลับตาทำตาปริบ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  เนี่ย เจอพี่ทองจับหน่อยไม่ได้ถึงกับเยี่ยวแตกเลย ดูพี่ทองไปทำอะไรงานไม่เตะนี่เลยเถอะ จับเขาแล้วทำงานหน่อย ไม่ใช่จับเฉยๆ เอาจับดูดิ หันมาหันมา
ลายพี่ทอง ดูนะครับผม
งาเขา
พี่ทอง ทักทายนิดหน่อยไม่ได้มาอยู่ด้วยกัน 2-3 วัน ถึงกับ ฉี่ราดเลยดาวเรือง โอ้โห ยอดมาก ดูงาพี่ทองไปทำอะไรมาสปาเคลือบไว้เลยครับมามามา ทองมา ทองขึ้นมา มาทำไมกินนะ มันก็เริ่ม แห้งแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะหยุดจริงหรือไม่จริงดู ที่กระมับก็ไม่ออก ออกซึมๆนิดๆแต่ที่บิกจูนี่เมื่อวานออกตอนเย็นนะครับผม อยู่ทั้งวันไม่ออกออกตอนเย็น เมื่อน้ำมันไม่ไหลเราก็เลยพา ดาวเรืองมา ยั่วน้ำมันพี่ทองหน่อยว่าจะเป็นยังไง โอ้โห ดูผลงานพี่ทองครับ
คนบอกไปหาสาวอื่นก่อนเลยเดินเที่ยว
ผลงานพี่ทอง ต้นกล้วยแถวนี้ 3-4 ต้น พี่ทองจัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ยั่วยั่วยั่ว พยายามยั่วพี่ทอง ทองไม่สนใจเลยโอ้ตอนนี้ ดูชัดๆนะดาวเรืองอ้วนอ้วนอ้วนมากเลย ดู เอา เอา ยั่วแล้วยั่วแล้วทองจะอดใจไหวหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอายั่วดูดิดาวเรือง เอาให้พี่ทองแบบ อดใจไม่ไหวเลยเอา พอพี่ทองยังนิ่งอยู่นะครับยังนิ่งอยู่ ไม่มีทีท่าว่าจะเปลี่ยนใจ โอ้โหดูตูด เท่ากันแล้วดู ดาวเรืองมาใหม่ๆไม่มีอะไรนะครับ ยั่วเลยนะเอา ทองไม่ทำเลยครับยกงวงขออย่างเดียวเลย เอาฮูลาฮุกมาเนาะ เอาดาวยั่วยั่วพี่ทองหน่อยยั่วพี่ทองหน่อย ฮึบฮึบ โอ้เรามาทางนี้ดาวเรืองไปทางนู้นดาวเรืองไปบอกไม่อยากออกกล้อง ก็ไม่รู้นะว่า พี่ทองนี้ น้ำมันนี่ จะเริ่มแห้งไปเรื่อยๆเรื่อยๆจริงหรือเปล่าครับอันนี้ก็รอติดตามดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวจะให้ดาวเรืองโชว์ให้พี่ทองดูหน่อย มา
ทองดูดาวเรืองทำอะไรหนู เร็วๆดูดาวเรืองทำอะไรหนู เห็นไหมหนูดูสิดูสิ หันไปมองหันไปมอง วันนี้ไม่สนเลย เว้ย มาละไหม เขาอยากหมุนเอง หมุนแรงๆลูกแรงๆแรงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ไม่มีของมาให้กินเนาะ
พี่ทองไม่สนใจเลยไม่เอาแล้ว พี่ทองไม่สนใจเลย
ว่าทำแล้วต้องมีรางวัล
พี่ทอง เดี๋ยวมีรางวัลให้มีอยู่รางวัลนะ แต่ว่าให้นี่ก่อน
นู่นเห็นไหม
ครับก่อนนี่พี่ทองครับก่อน
โอ้ ว่าจะออกเสียงได้
หน้าตาตอนนี้พี่ทองกับดาวเรือง คล้ายๆกันเลยนะครับดู อี หน้าใหญ่ หูกลาง
เป็นไรหูไม่กระพึบกระพับเลยฮะ
จ้องอะไรพี่ทอง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอา เอา สร้างเขาบอกไปได้เลย
เอาเราเรื่องถูพี่ทองหน่อย อ้อนแรงๆ
เอาไปได้
อ้อนดีๆอ้อนดีๆ ไปอีกแล้วครับ ไม่รู้มีอะไรดีอยู่ข้างหลังพี่ทอง หรือว่าอยากไปบ้านดาวไปที่นู่นได้ของกินเยอะ
หันมาลูกหันมา
กินแต่หญ้าอ่อนๆก็เลยอยากไปทางนู้นใช่ไหม
หันมา
น้องดาว นี่
เดี๋ยวจะไปเอามาให้กิน หันมานี่
พี่ทองนี่ไม่สนอะไรเลยตามองหาแต่ของกินอย่างเดียวนะครับ ขออย่างเดียวเลยตอนนี้
เอายามาให้กินก่อน
ดาวดาว
โอ้เผ็ดได้หลายคือกัน
ดูครับ เห็นว่าจะหน่อยไปเอาหญ้าแล้วดู เอา ที่ตัวเองจับทีละลำพอพี่ทองห่อไปจะไปดึงเอากับเขาดาวเรือง ทำมาอย่างนี้ไม่ทันพี่ทองแล้วครับดูไอ้ เอาก็
เอาอีกแล้วไปแล้วแย่งก็ไปแล้วไม่กินเอา
เอา แย่งไปเลยวางไว้พี่ทองไปเอาคืนเอา
ก็เอาคืนหมดเนาะเอา
<laughs> แย่งไปวางไว้พี่ทองเอาคืนเอา สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่ FC ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับรักทองคำและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่คอยรักกันนาน ฝากทองคำและน้องดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ